ษตรกรและก็แฟนเพจปุ๋ยอินทรีย์ภัณฑ์6-3-3ทุกท่านนะครับ วันนี้ เดี๋ยวมาส่งปุ๋ยสวนอินทผลัม เจ้าประจำนะครับคืออยู่ เมืองเปื่อยของเฮานี่แหละครับใส่มาต่อเนื่องใส่ตลอดหมดแล้วก็สร้างอยู่ตลอดครับ แล้วก็มาติดตาม ว่ามันหน่วยใหญ่ส่ำใดแล้ว เป็นจังไดแล้ว มันหน่วยใหญ่ครับเหรอครับผม เอาเบิ่งใกล้ๆนะครับผมว่าหน่วยส่ำใดแล้วมันก็บ่ค่อยเห็นแน่เพิ่นคุ้มไปอย่างดีแล้วนะครับ หน่วยใหญ่ครับ นี่ก็ประมาณ2 เดือนนะครับนี่หน่วยส่ำโป้มือแล้วครับใหญ่ครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ตัวนี้10จันนะครับ10ช่อครับ ตัวนี้ก็อายุ ปีกว่าครับเกือบ2 ปี ไอ้เบื้องต้นอื่นนี่ครับ พาไปเลยครับคุณต้นต่างครับหน่วยมันนะครับ นี่ครับ ความสมบูรณ์ ลูกใหญ่ลูกเสมอครับผม ปกติ เนี่ยครับใส่ปุ๋ยห่อกับฮอร์โมนตัวนี้นะครับเนี่ยเฮ็ดให้ลูกหน่วยใหญ่ หน่วยเสมอ ช่อหนึ่งกัน3 4 5 6 7 10 11 12 13 14 15แล้วละช่อละเส้นนี่ จงไว้อยู่จัก20หน่วยนะครับนี่ถูกต้องนะครับนี่เป็น20หน่วย ลูกสีใหญ่สีเสมอซ้ำกันนะครับ นี่ห่อบ่ได้อันนี้คือ ออกมันออกเมื่อสั่น มาไปเบื้องต้นอื่นครับ ช่วงนี้ฝนตกอยู่ทุกมืออยู่แต่ว่าค่อยได้หดน้ำปานใด นี่นะครับออกไปเบื้องใกล้ๆนะครับต้น ลูกผู้เขามาเบื้องบ่ ครับผม มาเบิ่งใกล้ๆครับ อันนี้สวนนี้คือเป็นเพาะเมล็ดนะครับผม ต้นผู้สีหลายก็ต้นแม่ นี่ครับ โอ้แล้วคือห่อดีครับ โอ้ ลูกใหญ่ลูกงามครับใหญ่เสมอหมดแล้วครับผม โอเคครับถือว่าผ่านนี่เราตัดออกแล้วตัดยอดออกแล้ว ว่าเห็นหน่วยหรอครับแล้วห่อดี นั่นแหละครับเบื้องต้นนี้ครับ เบื้องหน่วยมัน ถือว่าสมบูรณ์ครับ มูนี่ต้นเถิก นี่แหละครับผลของการ เพาะเมล็ด ต้นเถิกหลายก็ต้นแม่ เกสรต้นเถิกออกเฉย นะครับต้น นี่ครับ ไม่ค่อยเห็นมันมืด โอ้นั่นนี่ไงงามนะครับ โอเคเนาะครับผม ให้กับฝากกันนะครับเด้อส่วนใดต้องการปุ๋ยก็ นี่ต้นเถอะครับน้อยต้นน้อยเถอะ ส่วนใดต้องการใส่ปุ๋ยแล้วก็ฮอร์โมน กดทู่ตัวนี้เนาะครับเร่ง ผลผลิต หน่วยใหญ่ หน่วยสม่ำเสมอแล้วก็รสชาติหวานกรอบ ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์ 0833541561 ครับ บริการส่งหอดสวนหอดบ้อนหอดบ้าน โอเคนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ไว้สำนีก่อนครับ สวัสดีครับ